สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทักทายช่วงเช้าๆวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาย้ายต้นกล้าพริกที่เราได้ทำการเพาะ ในกระถางนะครับ หลังจากที่เราเพาะแล้วนะครับ ต้นพริกของเรางอกนะครับ ได้ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ เราก็จะทำการย้ายนะครับ ไป อนุบาลต่อนะฮะในถุงเพาะกล้านะฮะหรือถุงเพาะชำนั่นเองนะครับ เราไม่ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าต้นเขาจะไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ นะ ลักษณะการย้ายนะครับ เราจะย้ายแบบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะเตรียมนะถุงดำ นี่ครับ ถุงเพาะชำแบบนี้นะถุงเล็กถุงใหญ่แล้วแต่นะครับ แล้วก็ใส่ดินนะครับผสมแกลบดิบลงไปนะครับ โดยมีส่วนผสมของปุ๋ยคอกเล็กน้อยนะครับ นี่ครับประมาณนี้รดน้ำนะให้ชุ่มครับ ครับต่อไปนะครับในการ เอาต้นกล้าพริกของเราขึ้นจากกระถางนะครับ ผมใช้วิธีการ ถอนนะครับ นี่ฮะ แต่คุณผู้ชมนะต้องรดน้ำนะฮะให้เปียกชุ่มก่อนนะครับ เราก็เลือกเอาต้นที่ สมบูรณ์เราก็ค่อยๆใช้มือนะฮะดึงขึ้นมานะครับ นี่ฮะ นี่ครับเราก็จะได้แบบนี้ นี่ฮะ นี่ ต้นของเขานะครับยังรากยังไม่เยอะนะครับ เราก็สามารถ ใช้มือถอดขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ฮะ เราจับตรงโคนนะครับ ชิด ตรงดินเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะได้มาแบบนี้ นี่ครับแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะได้แบบนี้ นี่ครับ ครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะเราไปดูวิธีการนะครับเราเอาลงถุงเพาะชำกันนะครับ ครับผมหลังจากที่เราเตรียมถุงเพาะกล้าแล้วก็ผสมดินนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็มี ต้นกล้าพริกนะครับสวยๆนะครับนี่แบบนี้นะฮะ นี่นะครับ เราเตรียมมานะครับ แล้วก็จะมี ไม้นะครับไม้หนึ่งอันนะครับไป จิ้มลงไปนะครับ นี่แบบนี้เลย นะฮะ นี่นะครับ สำหรับถุงนะฮะ1ถุงนะฮะผมจะใช้2ต้นกล้านะครับแต่สำหรับ คุณผู้ชมที่อยากจะเพาะ นะฮะจำหน่ายนะฮะก็ใส่ไปเลยนะครับ3ต้นนะครับแต่เราจะ เพาะชำนะครับเอาไว้ ปลูกเองนะครับผมจะใส่แค่ถุงละ2ต้นนะครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับ ให้คุณผู้ชมนะใช้ไม้ จิ้มลงไปให้เป็นรูเลยนะครับ นี่ รูลึกๆลงไปเลยนะครับกะให้เขา พอดีกับ รากของต้นพริกนะครับนี่ครับแล้วก็ ค่อยๆลงไปนะครับนี่ครับ นี่ครับใช้ไม้ เกลี่ยดินนะครับ มากดตรงโคนเล็กน้อยนะครับ นี่ครับแบบนี้ เราก็ค่อยๆหย่อนลงไปอย่าให้รากแก้วของเขาหักนะครับ นี่ครับ นี่ ให้พอดีเสมอกันกับตรงดินที่เราถอนมานะครับตรงที่โคนเขา นะครับไม่ให้ลึกมากนะครับ นี่ครับประมาณนี้เนี่ยได้แล้วนะครับถุงนึง ส่วนถุงที่2ก็ทำเหมือนกันนะครับแบบนี้ นี่ครับรากสวยๆ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับประมาณนี้ครับแค่นี้เอง แล้วเราก็ใช้ มือกดก็ได้ครับ นี่ครับใช้ไม้จิ้มลงไปให้มันเป็น รูนะครับพอดี นี่ครับใส่ต้นกล้าลงไป นี่ครับ วันนี้นะครับแดดร้อน นิดนึงนะครับ นี่ครับใส่ไปเลยใช้มือบีบก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่รากแก้วตรงนี้นะครับเราจะ หย่อนลงไปนะครับให้เขาลงไปลึกๆเลยครับ นี่ฮะ นี่ นะหลังจากนั้นก็ รดน้ำ นะครับรดน้ำไปเลยครับ นี่ฮะ นะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาเก็บไว้นะครับ ในผ้าพรางแสงก็ได้นะครับแต่ผมจะเอาไว้กลางแจ้งเลยนะครับแบบนี้ให้เขาโดนแดดเลยนะครับ คุณผู้ชมดูต้นที่ผมย้ายแล้วนะครับ ต้นที่ย้ายกล้านะครับที่เขาสดชื่นนะย้ายไปเมื่อ2วันที่แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ ชมดูต้นเขาก็สมบูรณ์ดีนะครับนี่นะครับไม่เหี่ยวไม่แห้งนะครับเราต้องรดน้ำให้เขาเปียกชุ่มนะครับ นี่ นี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับผมจะเอาไว้กลางแจ้งเลยนะครับ ให้เขาโดนแดดเลยนะครับ แบบนี้ฮะหลังจากนั้นเราก็มาดูนะครับ ถ้าหน้าดินเริ่ม จะ ไม่นิ่มแล้วนะครับ เราก็รดน้ำนะครับ อย่าให้เขาแห้งเกินไปแล้วนะครับ นี่คอยสังเกตดูนะครับ เนี่ยย้ายแบบนี้เองนะครับ ง่ายๆนะฮะหลังจากนั้นพอโตนะครับขึ้นมา เราก็จะย้ายลงกระถางปลูกหรือย้ายปลูกลงดินนะครับ ครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปง่ายๆนะ ให้คุณผู้ชมนะที่ กล้าพริกอยู่นะลองเอาไปปรับใช้ในสวนได้นะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ